ดูในเรื่องราวสาระในแวดวงกีฬากอล์ฟไปแล้วนะครับพร้อมกับจบด้วยคลิปกอล์ฟสนุกๆจากทางรายการที่จัดให้ในสัปดาห์นี้ครับ
Two-time major winner, Rory McIlroy. Playing with him today, Wayne Rooney.
All right. All right, yeah.
Straight down the middle. It went straight down the middle. Then it started to hook just a wee, wee bit. And that's when my caddy lost sight of it. That little white pellet has never been found to this day. But it went straight down the middle, like they say. Whack down the fairway. It went smack down the fairway. Then it started to slice just smidge off line.
Sorry.
It headed for two, but it bounced off nine. My caddy says, long as you're still in the state, you're okay.
Come on, man.
Yes, it went straight down the middle today.
Wayne Rooney.
Oh, the life of a golfer is not all gloom, though they charge you for listening in the locker room. But I'm in my glory when wrapped in a towel, I say that it went straight down the middle, far away.
และนั่นก็คือเรื่องราวในวงการกอล์ฟรวมถึงคลิปกอล์ฟสบายๆในสไตล์ท่านขุนที่มาฝากกันในสัปดาห์นี้ก่อนจบในค่ำคืนนี้ผมบอกว่า ประเทศไทยหรือว่าหลายๆที่หลายๆทางนะครับเมื่อมีกฎระเบียบในสังคมเราต้องมองย้อนนะครับว่าเราจะต้องอยู่กันอย่างไงให้มีความสุขวันนี้เมื่อวัยโจขาโจอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คงจะต้อง มาย้อนนึกถึงนะครับว่ากฎหมายหรือว่าหลายๆอย่างเกี่ยวกับเยาวชนตัวบทกฎหมายที่เป็นอาญาตัวบทกฎหมายที่แพ่งพาณิชย์ในการเอาเปรียบหรืออะไรเอาผิดอะไรกับเยาวชนขาโจทั้งหลายแหละโดยวัยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ครบตาม20 ปีบริบูรณ์18 ปีบริบูรณ์ตามที่กฎหมายกำหนด วันนี้เมื่อเขามีความคิดชั่วๆเร็วๆแล้วก็เอากันไม่อยู่รวมถึงไปทำร้ายร่างกายคนอื่นเขาถึงกับฆ่าแกงทำให้คนอื่นเขาตาย เสียชีวิตโดยความสนุกสนานอาจจะเป็นกลุ่มหรืออาจจะทำคนเดียวอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องย้อนนึกนะครับว่าพวกเขาเหล่านั้นมีจิตมีวิญญาณคิดฆ่าคนได้เขาก็ต้องคิดอย่างอื่นได้วันนี้จะปรามกันยังไงจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์กันยังไงที่จะรับมือพวกเขาก็ต้องกลับไปมองนะครับว่า เด็กมันก็คือเด็กเยาวชนคือเยาวชน แต่ถ้าเด็ก หรือว่าเป็นเด็ก เกเรเกินไปแล้วก็ผ่านการติดคุกติดนู่นติดนี่แต่ว่าไม่สำนึกแล้วยังไปรุมสกรรมเขาอีกคาโจเหล่านี้อย่าเก็บไว้ในแผ่นดิน ก็อย่าปล่อยให้เจ้าชั่วลอยนวลนะครับ ก็ลองไปดูนะครับว่าจะต้องทำกันยังไงจับได้ คาหนังคาเขาก็จัดไปนะครับว่าให้มันเจ็บๆแสบๆพบกับรายการดีๆ อย่างนี้ในทาง T Sport รวมถึง True Vision 83 กับท่านขุนทุกคืนวันจันทร์เวลาทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มเอาเป็นว่ารายการ เดอะ กอล์ฟ คลับ พร้อมที่จะเป็นช่องทางดีๆ ในการช่วยเหลือสังคม แล้วก็ ช่วยเหลือสิ่งรอบข้างให้เราอยู่กันอย่างมีความสุขแค่นั้นเอง เดอะ กอล์ฟ คลับ วันนี้ ถ้าไม่มีคุณสนับสนุนรวมไม่มีแฟนคลับที่ดูรายการนี้ก็คงไม่สนุกแบบนี้นะครับขอบคุณทุกๆน้ำใจขอบคุณทุกๆอย่าง เอาเป็นว่าเจอกันทุกคืนวันจันทร์นะครับ เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไปขอบคุณครับ สวัสดีครับ